ระหว่างนี้นะคะกระบวนการสอบสวนดำเนินต่อไปมีข้อมูลมาเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชมต่อไปนี้ฟังให้ดีเป็นข้อมูลของการสอบฮั้วสวที่โยงไปถึงฝ่ายการเมืองฟังไปก็รู้ว่าหมายถึงทางไหนนะคะกางออกมาได้เป็นแผนการฮั้วตั้งแต่ต้นเลยค่ะคุณผู้ชมเราได้เรียงกันแบบนี้นะคะ1เขาจะมีการวางแผนเบื้องต้นกันนะอันนี้เบื้องต้นเลยนะเขาจะมีการเลือกใช้จังหวัดเล็กๆที่มีฐานเสียงแน่นการแข่งขันน้อยของพรรคใดพรรคหนึ่งนี่แหละมาเลือกเสร็จแล้วก็จัดเตรียมคนสมัครจากทุกกลุ่มอาชีพมี20กลุ่มใช่ไหมในทุกอำเภอเตรียมคนให้พร้อมมีรายชื่อสวเป้าหมายไว้ล่วงหน้าแล้วว่าใครจะได้ไม่ต้องเกรงใจว่าคนว่ายังไงรับได้ไหมไม่แคร์และสนับสนุนเงินงบประมาณ500ล้านบาทแยกให้ผู้สมัครระดับอำเภอคนละ 15,000 คุณก็เอาไปจ่ายค่าสมัคร 2,500 ที่เหลือก็เก็บไปเลยผู้สมัครบางคนถูกหักหัวคิวและทำหน้าที่เป็นเครื่องมือไม่ได้หวังเป็นสวจริงๆนะคะวิธีการที่จะให้มันสะดวกก็ใช้เงินเคลียร์ซะนี่ด่านแรกด่านต่อมาสิ่งที่ทำต่อคือการคัดเลือกและการเงินค่ะคุณผู้ชมจัดทำโพยฮั้วให้กับกลุ่มพลีชีพคือเลือกเป้าหมายแรกสว140คนแต่สุดท้ายเนี่ยเขาได้138สำรองอีก2ก็ผ่านไประดับอำเภอจังหวัดประเทศคนที่หลุดจากรอบอำเภอไปสู่รอบจังหวัดได้ 15,000 ถ้าเข้ารอบประเทศเพิ่มขึ้นอีก100,000เลยนะจ่ายเงินสดล่วงหน้า 200,000 นะคะที่เหลือจ่ายหลังเลือกเสร็จนั่นเองขั้นตอนที่3ไปสู่การดำเนินการระดับประเทศพอเข้ารอบประเทศปั๊บนำผู้สมัครมาพักโรงแรมจะอยู่นอกกทมหลบการตรวจสอบมีการซักซ้อมด้วยนะว่าเลือกยังไงเขียนยังไงนะคะเขียนเบอร์ยังไง ดูซิแบบฟอร์มสว3เนี่ยเข้าไปในคูหาคุณกาเป็นไหมพอกกต.สั่งห้ามเอาแบบฟอร์มเข้าคูหามันจะมีจังหวะหนึ่งที่เริ่มเห็นว่าเอ๊ะแบบฟอร์มอะไรก็เปลี่ยนวิธีเป็นเขียนไว้ในมือตัวเองแอบเอาเข้าไปก็มี เงินก็จ่ายให้ผู้สมัครที่เป็นเครื่องมืออีก 80,000 บาทหลังจากการเลือกตั้งนั้นผ่านพ้นไป ขั้นตอนต่อมาคือความเกี่ยวข้องของผู้มีอำนาจเนี่ยแหละคุณผู้ชมเราจะเริ่มเฉลยแล้วนะนายใหญ่ค่ายน้ำเงินเป็นผู้นำและวางแผนทั้งหมดมีการประชุมย่อยในพรรคเกี่ยวกับการควบคุมสวและการจ่ายเงินใช้ถ้อยคำว่าข้างบนสั่งอ้างทำสวให้เบื้องสูงไม่ต้องกลัว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นค่ะได้สวตามเป้า138คนคุมวุฒิสภาเกือบหมดเลยนายใหญ่ค่ายน้ำเงินเป็นผู้คัดเลือกบุคคลเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญในวุฒิสภามาได้ประธานรองประธานกรรมาธิการการแต่งตั้งผู้ช่วยของสวก็มีการคุมจากนายใหญ่ท่านนี้เช่นเดียวกัน พฤติกรรมที่ได้จากการสอบสวนนะคะแบ่งเป็นหลายข้อคือเขามีการนัดประชุมวางแผนไงอันนี้ที่ชัดเลยนะประชุมลับกันที่รีสอร์ทระบุชื่อมาด้วยสุขสำราญมีผู้เข้าร่วม 50-70 คนวางแผนกันในการประชุมแจกเงินค่าใช้จ่ายให้กับผู้สมัครมีค่าสมัครค่าถ่ายรูปค่าเดินทางค่าป่วยการหลังจากที่ไม่ได้รับเลือกมีการแนะนำวิธีจัดทำโพยเลือกสวให้ผู้สมัครเอาเข้าไปในห้องเอาไปกาเนื้อหาโพยแต่ละคนก็แตกต่างกันด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นมีการประสานงานให้เลือกไขว้กันมันต้องเตรียมก่อนนะมีการสั่งการเลือกไขว้กันภายในกลุ่มผู้สมัครเช่นเลือกตัวเองแล้วก็เลือกผู้สมัครที่กำหนดเอาไว้แล้วว่าต้องเป็นคนนี้พฤติกรรมเหมือนกับการฝากคะแนนแล้วก็ห้ามเลือกบางคนแบบเจาะจงค่ะมีการสนับสนุนเงินถือเป็นความผิดในข้อหาฟอกเงินดำเนินการโดยกลุ่มคนที่ไม่เปิดเผยเงินที่เอามาฟอกให้ผู้สมัครเนี่ยได้รับเป็นงวดๆนะก็ 1,000 ไปจนถึง 3,500 หรือมากกว่านั้นจากกลุ่มบุคคลที่ไม่เปิดเผยชื่อว่าเขาคือใครสนับสนุนการเดินทางไปเลือกตั้งรถตู้พักโรงแรมแจกเงิน 20,000 บาทต่อคนในรถเลย
ครับต่อไปนี้คือข้อมูลจากพยานที่เข้ามามีส่วนสำคัญในคดีนี้เพื่อจะบอกว่ามันมีการฮั้วกันอย่างไรพยานบอกว่า3รัฐมนตรีและอีก1ผู้นำเอี่ยวการจ่ายเงินฮั้วเลือกสวพยานเบิกเงินจากพรรคการเมืองปัจจุบันยังค้างอยู่คนละ
ค่ะ
80,000 บาท พยานในบางจังหวัดโอนเงินผ่านบัญชีคนละ 50,000 บาท เจ้าหน้าที่กกต.ชื่อย่อสอเสือมีส่วนร่วมกับขบวนการฮั้วสว แล้วก็แนะนำให้แอบเอาเข้าคูหาหรือว่าจดใส่มือ หลังการเลือกตั้งเสร็จเนี่ยนำโพยฮั้วสวจากทุกคนมาเผาทำลาย ผลที่ออกมาได้138สำรองอีก2คือมากกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ด้วยซ้ำตั้งเป้าเอาไว้120เท่านั้นมีคำให้การจากพยานที่อำนาจเจริญ11รายครับพบการจัดการให้ได้มาซึ่งสวมีพฤติกรรมเข้าข่ายฟอกเงินอ้างยี่ด้วยการกระทำที่ฮั้วคือมีการสมยอมกันเพื่อให้ผลการเลือกสวเป็นไปตามที่ตกลงเอาไว้อย่างอำนาจเจริญเนี่ยมีผู้สมัครสว842คนผ่านการคัดเลือกระดับอำเภอระดับจังหวัดถึง708คนแล้วก็ระดับจังหวัดไประดับประเทศเนี่ยที่เมืองทองเนี่ยมี39ได้รับการคัดเลือกสุดท้ายกลับมาเป็นสวถึง5คนแต่ว่าก็ฟังความอีกด้านหนึ่งข้อสังเกตอีกด้านหนึ่งเนื่องจากคำให้การของพยานที่นำมาเปิดเผยเนี่ยครับก็ต้องทำความเข้าใจนะว่ามันเป็นคำให้การฝ่ายเดียวยังไม่ได้มีการพิสูจน์
ใช่
DSI ต้องนำคำให้การนี้ไปเปรียบเทียบยืนยันกับพยานหลักฐานอื่นด้วยไม่ใช่ฟังแล้วเชื่ออย่างเดียวหลักฐานอื่นที่ต้องนำมายืนยันก็คือเช่นเส้นทางการเงินข้อมูลการใช้โทรศัพท์ข้อความการแชทในไลน์มีจริงไหม ฝ่ายสวตัวจริงที่ถูกกล่าวหาอาจจะโต้แย้งได้ว่าเป็นคำให้การจากฝ่ายที่เสียประโยชน์เพราะพยานที่ DSI ใช้ก็คือคนที่เข้าสู่กระบวนการเลือกสวแต่ไม่ได้รับเลือกคือคนที่สอบตกจะถือว่าเป็นพยานผู้มีส่วนได้เสียหรือไม่โดยเฉพาะถ้าคนที่ให้ข้อมูลเป็นสวสำรองเป็นพยานเนื่องจากถ้าสวตัวจริงถูกสอยสวสำรองจะได้ขยับขึ้นมาแทนนะในแง่ของการฟังน้ำหนักของพยานที่มีส่วนได้เสีย ก็เป็นประเด็นด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ